กราบสวัสดี คุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คง มาแจ้งเรื่องวัตถุดิบที่แพงมาก กับสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ตอนนี้ ที่ตามประกาศนะว่าจริงๆมันแพงอยู่แล้วทั่วโลก เมืองไทยเราก็แพงร่วมไปด้วยกันนะครับ น้ำมันแพงทุกอย่างก็แพง ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนมาจากประเทศนอร์เวย์หรือตับห่านมาจากฝรั่งเศส ตอนนี้แพงแพงมากๆนะครับ ฉะนั้นเราจึงมีการปรับเปลี่ยนราคาขายบุฟเฟ่รวมถึงอาราคาร์ทตามความเป็นจริงนะครับ ที่สามฝ่ายอยู่ได้ ลูกค้าจ่าย พนักงานเราอยู่ได้ แล้วก็ตัวร้านก็พออยู่ได้นะครับ ซาโจ้จึงจะปรับราคาบุฟเฟ่นะครับ ที่อารุยทูทองหล่อ จาก ห้าเก้าเก้า เป็น หกเก้าเก้า นะครับ จากราคา แปดเก้าเก้า เป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ และจากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตามสมควรณปัจจุบัน หรือถ้ามันราคามันลดลงมา เราก็จะกลับมาลดเหมือนเดิม หรือราคามันเพิ่มขึ้นไปอีก เราจำเป็นก็ต้องตามความเป็นจริงก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เราจะเอาสถานการณ์จริงมา ใช้ในการทำร้านอาหารของเรานะครับ ก็ต้อง มีบางอย่างบางเรื่องถ้าไม่ถูกใจคุณลูกค้าก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ก็หวังว่าเราคงจะ ใช้ชีวิตให้ปกติและมีความสุขนะครับ อา อาจจะลด การกินลงจาก จำนวนเดือนหนึ่งสี่ครั้ง สามครั้งให้เหลือสองครั้งหนึ่งครั้ง อันนี้แล้วแต่ลูกค้าตามเห็นสมควรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่แรงซื้อของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ทั้งไฮโซซูชิและอารุอิซูชิทูทองหล่อเราจะรักษาคุณภาพของวัตถุดิบและอาหารเอาไว้ให้คงที่นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเมนูใหม่ก็คือเริ่มวันที่ห้านะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงราคาบุฟเฟ่ฉะนั้นลูกค้ายังมีเวลาตั้งแต่วันนี้ที่ซาโจ้ลงคลิปอยู่นี้ จนถึง วันที่ห้าราคาใหม่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาบุฟเฟ่เหมือนที่ซาโจ้ได้แจ้งไปนะครับ วัตถุดิบต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ที่สูงที่สุดตอนนี้กลายเป็นตับห่านกูริเวอร์จากฝรั่งเศสนะครับเพิ่งแจ้งราคาสดๆร้อนๆมา พุ่งทะลุเพดานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันแพงทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเนื้อจากออสเตรเลียวากิว ตับห่านจากฝรั่งเศสปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ ตอนนี้ถือว่าเป็นวิกฤตบุฟเฟ่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ ยังไงก็กลับขออภัยคุณลูกค้าในเรื่องจำเป็นต้องปรับราคาจริงๆสำหรับคลิปนี้ฝากถึงคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ